กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายชัชวาลแพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ดพรรคไทยสร้างไทยท่านประธานที่เคารพครับก่อนอื่นผมขออนุญาตขึ้นสไลด์ครับครับภาพสไลด์ดังกล่าวคือภาพการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นภาพการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมยาบ้ากว่า หนึ่ง ล้านเม็ดบรรจุในกระสอบปุ๋ยผมเองต้องขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดและพลเมืองดีที่ได้แจ้งข่าวเป็นหูเป็นตาจนนำมาซึ่งการจับกุมในครั้งนี้ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามีการจับกุมยาบ้าลักษณะคล้ายๆกันกับกรณีข้างต้นอีกหลายกรณียกตัวอย่างครับเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนหน่วยปราบปรามยาเสพติดทหารและตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้ากว่า ห้า ล้านเม็ดในพื้นที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านประธานครับในนามของผู้แทนราษฎรผมได้ยินข่าวเรื่องยาบ้าแทบทุกวันรู้สึกไม่สบายใจครับในสภาของเราเพื่อนสมาชิกหลายพื้นที่หลายท่านก็มีการหารือปัญหาเรื่องยาบ้ายาเสพติดมาโดยตลอดและทุกๆครั้งที่พวกเราลงพื้นที่ปัญหาเรื่องยาบ้ายาเสพติดเป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่สะท้อนมาเป็นอันดับหนึ่งท่านประธานครับเราทุ่มเทงบประมาณไปกับการป้องกันปราบปรามบำบัดรักษาแต่ปัญหายาบ้ายังครองเมืองไม่หมดไปเสียทีจากสถิติเปรียบเทียบการจับกุมยาบ้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราสามารถจับกุมยาบ้าที่หลุดเข้าสู่พื้นที่ชั้นในได้กว่า ห้าร้อย ล้านเม็ดเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าตัวเลขนี้จะน่าตกใจแต่ตัวเลขยาบ้าที่หลุดเข้าไปน่าตกใจกว่าครับท่านประธานมีการคาดการณ์ว่าอาจมียาบ้ากว่า หนึ่งพัน ล้านเม็ดที่เล็ดลอดการจับกุมหลุดถึงมือคนไทยในแต่ละปีผมจึงขออนุญาตหารือผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานความมั่นคงครับโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมกองบัญชาการกองทัพไทยควรทบทวนแนวคิดหลักการนิยมใหม่เปลี่ยนหลักคิดในการใช้กำลังพลนำเทคโนโลยีมาทำหน้าที่ตรวจสอบให้มากขึ้นบนตะเข็บชายแดนและที่สำคัญครับต้องจัดการกับกองกำลังชนกลุ่มน้อยที่เกี่ยวข้องกับการผลิตยาเสพติดจำหน่ายยาเสพติดอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเสียทีด้วยความเคารพครับท่าน